สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับ วันนี้วันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันสิบหก นะครับ ก็ต้องเรียกว่าสิ้นสุดการรอคอยนะครับสำหรับแฟนบอลอาร์เซนอลกับดีลของดีแคนไรซ์ซึ่งจริงๆก็มีข่าวว่าได้ตกลงกันในรายละเอียดเรียบร้อยกันสักพักหนึ่งแล้วนะครับโดยเฉพาะทางฝั่งของอาร์เซนอลกับดีแคนไรซ์แต่ว่าข้อเสนอ หนึ่งร้อยห้า ล้านปอนด์เนี่ยได้รับการตอบรับจากทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดก็จริงนะครับแต่ว่ามันมี detail เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องของการจ่ายเงินเนี่ยนะครับว่าจะยังไงดีก็ยังคุยกันมาจนถึงวันนี้นะครับฟาบริโซ โรมาโนได้ออกมายืนยันนะครับร่วมกับนักข่าวคนอื่นๆนั่นแหละว่าตอนนี้เนี่ยดีลของดีแคนไรซ์กับทางอาร์เซนอลเนี่ยได้เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะครับไม่มีอะไรพลิกผันอีกต่อไปจนฟาบริโซ โรมาโนเนี่ยได้ออกมา confirm ด้วยแบรนด์ของเขานะครับ Here we go อาร์เซนอลและเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้บรรลุข้อตกลงในโครงสร้างการจ่ายเงิน หนึ่งร้อยห้า ล้านปอนด์นะครับในดีลที่อาร์เซนอลเนี่ยขอซื้อดีแคนไรซ์จากเวสต์แฮมยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยดีแคนไรซ์จะกลายเป็นนักเตะอังกฤษที่แพงที่สุดที่ย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกนะครับส่วนนักเตะอังกฤษที่มีค่าตัวแพงที่สุดจริงๆก็จะเป็นจูดเบลลิงแฮมนะครับที่ย้ายจากดอร์ทมุนด์ไปเล่นให้กับเรอัลมาดริดด้วยราคา หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านปอนด์นะครับส่วนนักเตะอังกฤษที่มีค่าตัวสูงที่สุดที่ย้ายไปเล่นให้กับทีมในอังกฤษด้วยกันก่อนหน้านี้ก็เป็นแจ็คกรีลิชนะครับที่ย้ายจากแอสตันวิลล่าไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยค่าตัวราวๆหนึ่งร้อยล้านปอนด์นะครับส่วนนักเตะที่ย้ายเข้ามาเล่นในพรีเมียร์ลีกและมีค่าตัวแพงที่สุดจริงๆก็เป็นเอนโซ เฟร์นันเดสของเชลซีนะครับที่ย้ายมาจากลีกโปรตุเกสนะครับด้วยค่าตัวหนึ่งร้อยหกล้านปอนด์นะครับโดยไรซ์เนี่ยจะเดินทางไปตรวจร่างกายกับอาร์เซนอลนะครับในสัปดาห์นี้ก็คาดว่าจะเป็นวันศุกร์นะครับซึ่งก็ได้รับความเห็นชอบจากทุกฝ่ายนะครับทั้งอาร์เซนอลเวสต์แฮมยูไนเต็ดแล้วก็ตัวนักเตะเองนะครับหลังจากนั้นก็จะได้มีการประกาศเปิดตัวกันอย่างเป็นทางการนะครับโดยฟาบริซิโอ โรมาโนได้ได้พูดถึงเรื่องของเบื้องหลังการคว้าตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทีมนะครับโดยบอกว่าต้องยกเครดิตให้กับมิเกล อาร์เตต้าอย่างมากนะครับที่ทำงานได้อย่างน่าเหลือเชื่อในส่วนของเบื้องหลังเพื่อผลักดันให้ดีลนี้เนี่ยสำเร็จได้นะครับโดยก็มีการเริ่มดำเนินการในส่วนของการคว้าตัวนักเตะรายนี้มาตั้งแต่เดือนมกราคมแล้วนะครับส่วนทางเอดูก็มีส่วนอย่างมากนะครับในกลยุทธ์ที่เขาใช้ในการที่จะทำให้เวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ยยอมที่จะขายนักเตะรายนี้ให้กับอาร์เซนอลในราคาหนึ่งร้อยห้าล้านปอนด์นะครับส่วนเดวิดออนสตินนักข่าวชื่อดังจาก The Atlantic นะครับก็รายงานในทำนองเดียวกันว่าอาร์เซนอลบรรลุข้อตกลงกับทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับในการเซ็นสัญญากับดีแคนไรซ์โดยเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้ตอบรับเงื่อนไขการจ่ายเงินของอาร์เซนอลเวลานี้กองกลางทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบสี่ ปีเนี่ยก็ได้รับไฟเขียวให้เข้าไป ตรวจร่างกายกับอาร์เซนอลพร้อมกับพูดคุยเรื่องของเงื่อนไขส่วนตัวให้เสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับแต่จริงๆเรื่องเงื่อนไขส่วนตัวเนี่ยก็ดูว่าจะไม่น่าเป็นปัญหานะครับเชื่อว่าจะได้มีการพูดคุยกันเรียบร้อยนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยเรื่องคงไปไม่ถึงเวสต์แฮมยูไนเต็ดเจคอบเซียนเบิร์กนักข่าวสายเวสต์แฮมยูไนเต็ดของ The Guardian นะครับรายงานว่าอาร์เซนอลเนี่ยได้ข้อสรุปเกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้างการจ่ายเงินหนึ่งร้อยห้าล้านปอนด์นะครับโดยเงินที่การันตีหนึ่งร้อยล้านปอนด์เนี่ยจะถูกแบ่งจ่ายเป็นสามงวดนะครับในระยะเวลายี่สิบสี่เดือนโดยคาดว่าไรซ์เนี่ยจะเป็นนักเตะของอาร์เซนอลโดยสมบูรณ์ภายในสัปดาห์นี้นะครับส่วน Twitter จาก ex West Ham Employee ซึ่งเป็นสายข่าววงในจากทาง West Ham United นะครับบอกว่าเดแคลน ไรซ์จะเข้ารับการตรวจร่างกายกับอาร์เซนอลในวันศุกร์นี้นะครับภายหลังจากที่ทั้งสองสโมสรได้บรรลุข้อตกลงกันที่เรียบร้อยในขณะที่ซามี่บ็อกเบลนักข่าวของ West Ham United ก็บอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยเตรียมที่จะปิดดีลของยูรินทิมเบอร์เซนเตอร์แบ็กวัยยี่สิบสองปีนะครับจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมโดยการตรวจร่างกายจะมีขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับในขณะที่ชาลส์วัตสายข่าวของอาร์เซนอลจาก โก ดอท คอม เนี่ยก็ได้มีการพูดถึงเรื่องราวความเคลื่อนไหวในส่วนของโทมัสพาเตนะครับกองกลางตัวเก่งทีมชาติกาหน้าแล้วก็สโมสรอาร์เซนอลนะครับเป็นตัวหลักให้กับอาร์เซนอลมาหลายปีตอนนี้เตรียมที่จะเข้าเคลียร์อนาคตของตัวเองกับสโมสรอาร์เซนอลนะครับโดยปาเตเนี่ยจะบินกลับมารายงานตัวเพื่อฝึกซ้อมปรีซีซั่นกับทีมในสุดสัปดาห์นี้นะครับอนาคตของปาเตเนี่ยมันเริ่มมีความไม่แน่นอนอย่างไม่น่าเชื่อนะครับเพราะว่ายังไงแฟนบอลอาร์เซนอลก็มองว่าปาเตเนี่ยยังคงสามารถเล่นในพรีเมียร์ลีกสามารถเป็นตัวหลักให้กับอาร์เซนอลไปได้อีกอย่างน้อยก็ต้อง สองสาม ปีนะครับแต่ว่าหลังจากที่อาร์เซนอลได้ดำเนินการดึงเดแคลน ไรซ์เข้ามาร่วมทีมแล้วก็มีความพยายามที่จะคว้าตัวมอยเซส ไคเซโดโรเมโอ ลาเวียรวมถึงกาบรีเวกาแล้วก็ล่าสุดมีชื่อของลอริยองชัวเมนี่ด้วยนะครับซึ่งมันก็ทำให้เห็นสัญญาณบางอย่างว่าอาร์เซนอลเนี่ยต้องการที่จะสร้างแผงมิดฟิลด์ชุดใหม่ที่อุดมไปด้วยนักเตะอายุน้อยแล้วก็พรสวรรค์สูงนะครับตอนนี้ได้เดแคลน ไรซ์มาเป็นตัวหลักก็จะได้ประสานงานร่วมกับนักเตะอย่างมาร์ติน โอเดการ์ดแล้วก็เชื่อว่าอีกคนหนึ่งที่ตอนนี้เนี่ยน่าจะ standby อยู่แล้วเนี่ยก็เป็นทางด้านไคฮาวเวตนะครับที่จะได้มาเสียบในตำแหน่งของกานชาก้าซึ่งจะย้ายออกไปร่วมทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นด้วยสนนราคา ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ล้านปอนด์นะครับก็แฟนบอลอาร์เซนอลก็อวยพรให้กรานชาก้าโชคดีนะครับขอให้ได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลต่อๆไปนะครับส่วนโทมัสปาเตเองก็เช่นเดียวกันนะครับก็ถ้าปาเตจะต้องไปจริงๆเราก็คงจะต้องอวยพรให้โทมัสปาเตโชคดีนะครับได้เล่นฟุตบอลในระดับสูงได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอย่างที่ผมเชื่อว่านักเตะทุกคนก็ต้องการนะครับแต่ว่าตอนนี้มันไม่มีความแน่นอนนะครับปาเตจะต้อง กลับมาพูดคุยกับอาร์เซนอลว่าตกลงเอายังไงนะครับภายหลังจากทีมได้ทุ่มเงินเป็นสถิติสโมสรคว้าตัวมิดฟิลด์ตัวเก่งทีมชาติอังกฤษอย่างเดแคลน ไรซ์เข้ามาร่วมทีมนะครับท่ามกลางกระแสข่าวว่าอาร์เซนอลเนี่ยพร้อมเปิดรับฟังข้อเสนอเกี่ยวกับโทมัสปาเต้นะครับโดยทางนักเตะเนี่ยยังเหลือสัญญากับอาร์เซนอลอีกสองปีนะครับโดยปาเต้เนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงนะครับว่าจะมีโอกาสที่จะย้ายไปเล่นกับยูเวนตุสแต่ว่าในส่วนของราคาเนี่ยดูเหมือนเหมือนว่าทั้งสองสโมสรเนี่ยจะเห็นไม่ตรงกันนะครับอาร์เซนอลต้องการค่าตัวของโทมัสปาเต้พอๆกับที่ทางทีมในซาอุดิอาระเบียยื่นมาให้คืออย่างน้อยๆก็ต้องสี่สิบล้านยูโรหรือว่าประมาณสักสามสิบสี่ล้านปอนด์นะครับแต่ว่าทางยูเวนตุสเนี่ยมองว่านักเตะน่าจะมีค่าตัวราวๆสักไม่น่าจะเกินยี่สิบล้านยูโรนะครับหรือประมาณสัก สิบห้าถึงสิบเจ็ดล้านปอนด์อะไรเงี้ยนะครับซึ่งทางตามข่าวเนี่ยบอกว่าทางปาเต้เนี่ยยังไม่ได้โอเคนะครับก็เชื่อว่ามันก็อาจจะไม่โอเคด้วยเหตุผลหลายอย่างนะครับหนึ่งนักเตะอาจจะอยากเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกโอเคยูเวนตุสอาจจะไม่ได้เล่นแต่ว่าในอนาคตอันใกล้นี้ก็อาจจะมีโอกาสได้เล่นเพราะว่ายูเวนตุสก็เป็นสโมสรใหญ่นะครับมีศักยภาพที่จะไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ทุกปีนั่นแหละถ้าเกิดเขาไม่มีอุบัติเหตุทางฟุตบอลนะครับก็อาจจะไปโดนคดีนี่นั่นโน่นโดนตัดคะแนนตัดแต้มอะไรไปนะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับเชื่อว่าอีกไม่กี่วันหลังจากที่อาร์เซนอลจัดการปิดดีลดีแคนไรซ์ไปแล้วเนี่ยต่อไปที่ยังจ่อคิวที่จะต้องจัดการให้เรียบร้อยเนี่ยทางฟาบริโซ โรมาโน่เนี่ยบอกว่าเป็นเรื่องของการคว้าตัวยูเรนทิมเบอร์สให้เรียบร้อยนะครับดำเนินการเรื่องเอกสารให้สมบูรณ์อย่างเมื่อวานก็มีข่าวว่าเหลือเอกสารแค่ สองถึงสาม ฉบับนะครับก็จะทำให้ทุกอย่างเรียบร้อยซึ่งเรื่องของการตรวจร่างกายก็เชื่อว่าน่าจะได้มีการตรวจร่างกายภายในสุดสัปดาห์นี้นะครับหลังจากนั้นอาร์เซนอลเองก็จะดำเนินการปล่อยไกชาก้าออกไปให้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับก็จะถือเป็นการเสร็จสิ้นภารกิจหลักๆที่อาร์เซนอลจะต้องจัดการให้เรียบร้อยถือว่าเป็นเฟสแรกนะครับส่วนเฟสต่อไปเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของการตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของโทมัสปาเตหลังจากที่อนาคตของโทมัสปาเตเรียบร้อยก็น่าจะเป็นเรื่องของการเร่งในการดึงตัวนักเตะอายุน้อยพรสวรรค์สูงอย่างโรเมโอลาเวียหรือว่าอาจจะเป็นตอนนี้มีการพูดถึงลอยองชัวเมนี่ด้วยซ้ำนะครับซึ่งเราเองอาจจะไม่เชื่อนะว่าอาร์เซนอลมาถึงจุดที่เราสามารถคาดหวังกับนักเตะระดับ top ๆของยุโรปได้ขนาดนี้แต่ว่าจากสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยผมเชื่อว่ามันได้ส่งสัญญาณไปยังนักเตะ top ๆทั้งหลายนะครับว่าอาร์เซนอลพร้อมแล้วที่จะกลับมายืนอยู่บนหัวตารางไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกหรือว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนของโรมิโอลาเวียเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นนักเตะที่อยู่ใน list ลำดับต้นๆหลังจากที่เราจะคว้าดีแคนไรซ์เข้ามาร่วมทีมตามด้วยยูเรนทิมเบอร์สหลังจากนั้นก็น่าสนใจว่าคนต่อไปจะเป็นใครนะครับที่มีโอกาสเป็นไปได้ก็เป็นโรมิโอลาเวียซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ได้รับความสนใจ จากทางลิเวอร์พูลอย่างสูงนะครับลิเวอร์พูลเองพยายามที่จะเร่งปิดดีลนักเตะรายนี้เชลซีก็ให้ความสนใจอยู่ส่วนอาร์เซนอลเองช่วงนี้ก็ดูนิ่งๆไม่อยากจะจ่ายห้าสิบล้านปอนด์ที่ทางเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยเรียกร้องนะครับก็ต้องดูว่าทางลิเวอร์พูลเนี่ยจะยอมจ่ายหรือเปล่านะครับส่วนถ้าถามความคิดเห็นของตัวนักเตะเองเนี่ยตามข่าวจากฟุตบอลทรานสเฟอร์นะครับได้อ้างว่านักเตะเนี่ยอยากจะย้ายมาร่วมทีมอาร์เซนอลมากกว่าที่จะเป็นลิเวอร์พูลหรือเชลซีนะครับแต่ก็ก็ต้องมาดูว่าอาร์เซนอลจะตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะครับในส่วนของอารากูแลนะครับเพลย์เมเกอร์ดาวรุ่งของเฟเนบาเช่ซึ่งได้รับความสนใจจากทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปมากมายนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงบาร์เซโลนาเรอัลมาดริดอาร์เซนอลต่างก็ให้ความสนใจที่จะใช้บริการนักเตะรายนี้นะครับแต่ว่าเดียแอตแลนติกเนี่ยได้รายงานออกมาล่าสุดว่าอารากูแลได้ตัดสินใจอนาคตของตัวเองแล้วนะครับโดยต้องการที่จะย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดนะครับถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้โจนลาปอต้าประธานสโมสรของบาร์เซโลนาจะได้ยืนยันว่ากำลังดำเนินการพูดคุยกับกูแลนะครับเพื่อที่จะดึงตัวมาร่วมทีมแต่ว่ารายงานล่าสุดระบุว่านักเตะได้เลือกที่จะย้ายไปเล่นให้กับเรอัลมาดริดนะครับโดยอารากูแลเนี่ยเหลือสัญญากับเฟเนบาเช่ถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า ล้านยูโรแต่ว่าสื่อจากสเปนเนี่ยได้มีการเปิดเผยว่ามาดริดเตรียมจะจ่ายให้กับทางเฟเนบาเช่เนี่ยมากกว่านั้นนะครับโดยได้มีการอ้างถึงตัวเลข ยี่สิบ ล้านยูโรนะครับโดยเฟเนบาเช่เนี่ยจะได้รับส่วนแบ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในกรณีที่กูแลเนี่ยถูกขายต่อให้กับทีมอื่น โดยกูแลเนี่ยถูกผลักดันขึ้นทีมชุดใหญ่ของเฟเนบาเช่เมื่อสองซีซั่นก่อนนะครับลงเล่นไปแล้ว ห้าสิบเอ็ด นัดทำไป เก้า ประตูแล้วก็มี สิบสอง แอสซิสต์นอกจากนี้ก็ยังมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องที่จะต้องเคลียร์อนาคตของนักเตะอาร์เซนอลเองซึ่งหลายคนก็ดูเหมือนว่าเลือกที่จะย้ายออกไปเพื่ออนาคตของตัวเองนะครับเพราะอยู่กับอาร์เซนอลต่อไปก็ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ตัวหลักในปีสองปีนี้โดยเฉพาะในปีหน้าเนี่ยก็ยังจะต้องดิ้นรนในการหาโอกาสลงสนามเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเตะเองก็อาจจะใช้เรื่องของการได้โอกาสลงสนามเนี่ยมาต่อรองกับสโมสรซึ่งอาร์เตต้าอาจจะไม่ยินดีที่จะต่อรองเรื่องแบบนี้นะครับเพราะว่าสไตล์ของอาร์เตต้าเนี่ยคือต้องใช้ performance มาบอกเขาว่าคุณควรจะได้ลงเล่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับซึ่งถ้าเกิดนักเตะคนไหนไม่สามารถยอมรับได้ก็อาจจะต้องย้ายทีมออกไปยกตัวอย่างเช่นฟาเรนบาโลกันนะครับนักเตะรายนี้เนี่ยก็ทำผลงานได้ดีกับการไปเล่นแบบยืมตัวกับทางด้านแรงส์ในลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับนั่นก็ทำให้เจ้าตัวเนี่ยเชื่อว่าตัวเองมีดีพอที่จะได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกหรือในลีกระดับท็อปๆอื่นๆแล้วก็อาจจะยื่นเงื่อนไขกับอาร์เซนอลไปว่าอาจจะไม่อยู่กับทีมต่อนะครับจะขอย้ายทีมออกไปถ้าหากว่าไม่สามารถการันตีตำแหน่งตัวจริงให้เขาได้ซึ่งก็มีหลายสโมสรที่สนใจนะครับเราก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ไปบ้างแล้วล่ะทั้งในพรีเมียร์ลีกทั้งในลีกอิตาลี เยอรมันฝรั่งเศสซึ่งทีมที่เราเคยได้เอ่ยถึงไปเนี่ยก็จะมีทีมอย่างอินเตอร์มิลาน เอซีมิลาน อาร์บีไลป์ซิกอะไรอย่างเงี้ยนะครับในฝรั่งเศสก็มีโมนาโกนะครับในอังกฤษเองก็มีทีมอย่างคริสตัลพาเลซนะครับซึ่งให้ความสนใจที่จะดึงตัวนักเตะรายนี้ไปร่วมทีมแต่ว่าซึ่งก็ยังจะต้องติดตามกันต่อไปว่าเรื่องราวเนี่ยจะจบยังไงก่อนหน้านี้มีข่าวว่าอาร์เซนอลเคยตั้งค่าตัวนักเตะรายนี้ไว้ที่สามสิบล้านปอนด์นะเป็นการนำเสนอมาจากเดอะซันแต่ว่าคราวนี้เนี่ยเป็น Daily Telegraph นะครับที่บอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยต้องการข้อเสนอราวๆห้าสิบล้านปอนด์นะครับเพื่อที่จะทำธุรกิจกับทีมที่ต้องการที่จะใช้บริการของฟลอเรนบาโลกันนะครับแม้ว่าจริงๆมันก็เป็นเรื่องที่ยากที่อาร์เซนอลจะสามารถเรียกร้องค่าตัวดังกล่าวได้จากทีมที่เข้ามาสนใจก็อาจจะดูจากบรรดาทีมที่เข้ามาสนใจอ่ะมันไม่ใช่ทีมที่เงินถุงเงินถังหรือว่าไม่ได้มีปัญหาด้านการเงินไงแต่ละทีมก็ดูว่าอยู่ในภาวะลำบากลำบนนะครับแต่ว่าเชื่อว่าอาร์เซนอลก็พยายามที่จะเรียกราคาให้ได้ราคาที่ดีกับสโมสรที่สุดนะครับแต่ว่าสุดท้ายจะจบลงที่ราคาเท่าไหร่ก็ก็ต้องมาว่ากันนะครับเวลาก็ยังมีอยู่อีกเยอะตลาดนักเตะเนี่ยก็กว่าจะปิดก็นู่นนะครับหนึ่งกันยายนนะครับอันนี้ก็รับเปเป้เซดริกซัวเรสอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คาดว่าจะต้องย้ายออกจากสโมสรไปถ้าหากว่าพวกเขาสามารถที่จะหาทีมที่สามารถตกลงกับอาร์เซนอลได้นะครับส่วนอัลเบิร์ตเซเบลคงกาเนี่ยก็มีข่าวว่าอาจจะต้องไปเล่นแบบยืมตัวกับเบอร์ลี่ซึ่งเราก็ได้มีการพูดคุยกันละนูโน่ ทาวาเรสเองก็เชื่อว่าจะหาทีมได้นะครับรวมถึงร็อบโฮลดิ้งส่วนคีเรนเทนี่แล้วก็โทมัสปาเตก็รู้สึกว่าจะเป็นสองคนที่อาจจะต้องตามไกชาก้าออกไปแบบมีมูลค่ามีราคานิดนึงนะครับซึ่งอาร์เซนอลเองก็ใช้จ่ายเงินไปเยอะเชื่อว่าถ้ามีข้อเสนอที่ดีพอนักเตะอย่างฟลอเรนบาโลกันไกชาก้าคีเรนเทนี่แล้วก็โทมัสปาเตเนี่ยก็จะเป็นผู้เล่นที่อยู่ในข่ายที่อาร์เซนอลจะยอมขายออกไปนะครับส่วนเอมิลสมิธโรเนี่ยเชื่อว่าอาร์เซนอลยังมองเขาเป็นนักเตะที่สามารถแข่งขันได้นะครับพยายามที่จะผลักดันยังไม่พร้อมที่จะขายนักเตะรายนี้ในตอนนี้นะครับในขณะที่ชาลีพาติโนอาร์เซนอลอาจจะยอมขายออกไปแต่ว่าจะใส่เงื่อนไขซื้อกลับนะครับก็ต้องดูว่าเจ้าตัวจะย้ายไปเล่นกับสโมสรไหนซึ่งมีสโมสรอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่เป็นน้องใหม่ของพรีเมียร์ลีกในปีนี้นะครับให้ความสนใจอยู่นั่นก็เป็นความคืบหน้านะครับในส่วนของตลาดซื้อขายของอาร์เซนอลนะครับถ้ามีความเคลื่อนไหวอะไรยังไงก็จะนำมาแจ้งให้กับแฟนบอลได้รับทราบนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ